กิจกรรมพัฒนาเทคโนโลยีที่เหมาะสมสำหรับเกษตรแปรรูปของชุมชน ภายใต้โครงการ 3.2-1 ยกระดับสินค้าเกษตรสู่เกษตรอุตสาหกรรมประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 โดยศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 4 กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม วัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาศักยภาพและเพิ่มขีดความสามารถในการผลิต และแปรรูปให้แก่โอทอปหรือวิสาหกิจชุมชนภาคอุตสาหกรรมเกษตร โดยเทคโนโลยีที่เหมาะสมสำหรับเกษตรแปรรูป
ค่ะ สวัสดีค่ะ นางนันทวรรณเดชดาราค่ะ เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนโอทอปนวัตวิถีปะโคเหนือค่ะ วิสาหกิจของเรานะคะ กลุ่มของเราตั้งอยู่บ้านเลขที่ 354 หมู่ที่ 2 ตำบลปะโค อำเภอเมือง จังหวัดหนองคายค่ะ เราก่อตั้งกลุ่มขึ้นมาเมื่อปี 2563 การก่อตั้งกลุ่มตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นการเชื่อมโยงกับกลุ่มท่องเที่ยวชุมชนที่เรามีผลิตภัณฑ์ในชุมชน การทำวิสาหกิจชุมชนจะเป็นการครอบคลุมผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ดำเนินการในกิจกรรมการท่องเที่ยวชุมชนค่ะ กลุ่มของเรานะคะมีผลิตภัณฑ์ที่แยกเป็นประเภทของกินแล้วก็ของใช้นะคะ ของกินก็คือปลาร้านิลไร้ก้างนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่ว่าเราใช้วัตถุดิบในชุมชนของเราจากปลานิลเนื่องจากว่าชุมชนของเราติดอยู่ริมแม่น้ำโขงแล้วเรามีการเลี้ยงปลานิลกระชังแม่น้ำโขงนะคะ เราจึงนำปลาตัวนั้นมาแปรรูปเป็นปลาร้า เราจะทำแบบเป็นแบบไม่มีก้างคือไร้ก้างคือเอาก้างของเขาออกหมด ใช้เฉพาะเนื้อปลามาหมักเป็นปลานะคะ ตัวที่สองต่อมาจากตัวที่หนึ่งก็คือการทำน้ำพริกเม็ดบัว น้ำพริกเม็ดบัว น้ำซอสปลาร้า แล้วก็น้ำปลาร้าสำหรับการยำทั่วๆไป อันนี้เป็นกลุ่มที่เป็นของกินที่ส่วนมากก็เป็นการแปรรูปปลานะคะ กลุ่มที่สองจะเป็นพวกกลุ่มของใช้ก็จะเป็นพวกผ้าแปรรูป พวกกระเป๋า พวกย่าม พวงกุญแจอย่างนี้นะคะ หรือกลุ่มของใช้อีกอย่างหนึ่งก็คือพวกผักตบชวา การจักสาน การนำมาขึ้นรูปเป็นภาชนะเครื่องใช้ต่างๆค่ะ อันนี้เป็น2กลุ่มหลักๆค่ะ
หลังจากวิเคราะห์ปัญหาและความต้องการของสถานประกอบการ ขั้นตอนการผลิตที่ควรปรับปรุงคือขั้นตอนคั่วผสม จากสภาพปัจจุบัน เป้าหมายการผลิตน้ำพริกเม็ดบัว 200 กระปุกต่อเดือน กำลังการผลิต 25 กระปุกต่อ 1 รอบการผลิต การผลิตแต่ละครั้งใช้ปลาร้านิลไร้ก้าง และส่วนผสมอื่นๆ รวมทั้งหมด 7 กิโลกรัม พนักงาน 3 คนใช้เวลาเฉลี่ย 3 ชั่วโมงต่อ 1 รอบการผลิต ขั้นตอนการผลิต เมื่อเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อย ตั้งกระทะบนไฟปานกลาง นำปลาร้านิลไร้ก้างและส่วนผสมลงคั่วตามลำดับ พร้อมคลุกเคล้าให้เข้ากัน โดยใช้เวลาคั่วผสมเฉลี่ย 40 นาทีต่อรอบ พบปัญหาขั้นตอนการคั่วผสมใช้เวลานาน และมีข้อจำกัดด้านการดำเนินงาน กระบวนการผลิตโดยรวมชะลอตัว ซึ่งเกิดจากข้อจำกัดด้านเครื่องมืออุปกรณ์ ไม่สามารถคั่วได้ในปริมาณมากต่อรอบ ข้อจำกัดด้านแรงงาน ต้องใช้แรงงานควบคุมและคั่วผสม หากเพิ่มปริมาณอาจทำให้คุณภาพไม่สม่ำเสมอ ข้อจำกัดด้านระยะเวลา เมื่อผลิตได้ปริมาณน้อยต่อรอบ การเพิ่มรอบการผลิตทำให้ใช้เวลามากขึ้น เป็นสาเหตุให้ต้นทุนการผลิตสูง และประสิทธิภาพการผลิตต่ำ แนวทางการปรับปรุง ด้วยนำเทคโนโลยีเกษตรแปรรูปเครื่องคั่วผสม ด้วยกลไกการคั่วผสม ติดตั้งใบกวน พร้อมมอเตอร์ โดยสามารถทำงานแยกโหมดได้ 1. โหมดคั่ว ใช้ความเร็วสูง เพื่อให้ความร้อนกระจายทั่วถึงและคั่ววัตถุดิบได้อย่างสม่ำเสมอ 2. โหมดผสม ใช้ความเร็วลดลง เพื่อผสมส่วนผสมให้เข้ากันอย่างละเอียด ด้วยการควบคุมและปรับความเร็วของใบกวน ได้ตามความต้องการของการผลิต ช่วยทดแทนแรงงานของพนักงานและเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต คาดว่าจะช่วยลดต้นทุนการผลิต และเพิ่มมูลค่ายอดขายให้แก่สถานประกอบการ ไม่น้อยกว่าร้อยละ 10
สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับเครื่องคั่วผสมนะครับ โดยที่ส่วนประกอบของเครื่องคั่วผสมจะประกอบไปด้วย 1 ก็คือมอเตอร์กวนนะครับ ใบกวนนะครับ ใบกวนตัวนี้ทำมาจากสแตนเลส304 มีชุดควบคุมความเร็วของใบกวนนะครับ แล้วก็ชุดควบคุมการตั้งเวลาเปิดปิดนะครับ แล้วก็ตัว ชุดให้ความร้อนนะครับ เป็นเตาแก๊สให้ความร้อน ก็จะมีส่วนประกอบที่สำคัญที่ดังกล่าวไปนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นวิธีการใช้งานนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ เราจะเสียบปลั๊กนะครับ เข้ากับตัวปลั๊กไฟนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการเลือกโหมดว่าเราจะตั้งเวลาหรือไม่ตั้งเวลา ถ้าไม่ตั้งเวลาเรานะครับ บิดนะครับ ไปทางซ้ายมือนะครับ ถ้าตั้งเวลาเราจะบิดไปทางขวามือ แล้วก็กดตั้งเวลานะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาเปิดสวิตช์การทำงานของมอเตอร์นะครับ เราก็จะปรับความเร็วรอบตามที่ทางผู้การต้องการนะครับ ก็จะเป็นกระบวนการขั้นตอนการทำงานครับ